ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับนัทนะคะ แล้วก็ดิวณัชชาในช่อง ME NUS นะคะทุกคน คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิป Q and A ของดิวนั่นเองนะคะ ทุกคนที่ดิวได้ไปถามคำถามมาใช่ไหม
ใช่ในไอจ
อ่าไปถามคำถามมานะคะ
ี
ว่าแบบที่ดิวหายไปนานอ่ะมีใครอยากรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับดิวถูกไหม
ใช่ใช่ใช่อัปเดตชีวิตอะไรอย่างนี้
เออเออ อัปเดตชีวิตอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยนะก็จะมาเป็นคนถามคำถามให้ อ่า ก็จะมีหลายอย่างที่ทุกคนอยากรู้นะคะ รวมถึงแบบว่าช่องจะไปต่อยังไง แล้วก็ชีวิตที่ผ่านมาของดิวนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ พร้อมยัง
พร้อม
Nice.
ทุกคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลย เอ้ย ก่อนที่จะเริ่มคำถามแรกก็ต้องบอกก่อนว่าช่องนี้นะคะ ก็จะให้ดิวมาทำแบบเต็มตัวน้องก็จะแบบมีนัดเข้ามาบ้างเป็นแบบประปลายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนมากนัดก็จะแบบไปอยู่หลังบ้านแทนละกันนะคะ อยู่หลังบ้านแล้วก็ดูธุรกิจอื่นๆอะไรอย่างงี้ แล้วก็ช่วยพี่คิงทำงานอื่นๆเนาะ ก็จะให้ดิวดำเนินรายการนี้ในช่องนี้ไปแบบเพียงคนเดียว แต่ว่าก็ยังมีพี่อยู่แต่ว่าก็นานๆทีบางที
ใช่จริงๆดิวก็ทำกับทุกคนในบ้านเหมือนเดิมนั่นแหละทุกคนแต่แค่แบบว่าพี่นัทเขาจะงานยุ่งมากกว่าเดิมที่จะทำแค่ YouTube แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ โอ้โห เหมือนเป็นคนแบบมีการมีงานเยอะมาก
<laughs> แต่มันก็จริงไงคือแบบว่ามันไม่สามารถที่จะทำ
เออ
YouTube ได้ทุกวันเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ย
อืมใช่ แล้วก็เออนั่นแหละทุกคน <laughs> เรื่องแล้วก็หรอกแล้วนั่นแหละ
มีมีอีกเรื่องนึงเรื่องนี้ไงที่ดิวคุยกับพี่นัทว่าว่าจะไม่เปลี่ยนชื่อช่องนะคะเพราะว่า
มันเป็นอย่างนั้นแหละ อืม อืม
ดิวรู้สึกว่าดิวอะไม่อยากเปลี่ยนด้วยแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าทุกคนก็รู้จักดิวในชื่อของช่องมีนัทตั้งแต่แรกแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม ก็คือที่คุยกับน้องไว้ก็คือถามน้องว่าแบบไปคิดชื่อมาบ้างยัง
อืม
แล้วก็แบบคนดูนะคะ ที่แบบมาคอมเมนต์น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ในช่องว่าอยากให้ช่องนี้เปลี่ยนเป็นชื่อช่องอะไรเนาะ แล้วดิวก็บอกว่าจริงๆแล้วอะคือหนูยังอยากให้เป็นชื่อมีนัทอยู่
มีนัท
ก็เหมือนว่ายังอยากให้แบบให้ให้ทุกคนแบบว่ามีความทรงจำอยู่อยู่กับตัวตัวนัทด้วยที่นัทสร้างช่องนี้มาตั้งแต่แรกเนาะกับพี่คิงนานมากแล้วกี่ปีอะสี่ปีได้แล้วปะ
อืมใช่ใช่ อืม
เออ ก็คือแบบนัททำมาคนเดียวตลอด แล้วก็ทำกับพี่คิง แล้วก็มีมาช่วงสองปีที่แล้วปะสองปีที่แล้วก็มีดิวเข้ามาใช่
ใช่หนูเพิ่งเข้ามาสองปีที่แล้ว
มีดิวเข้ามาอะไรอย่างนี้ น้องก็บอกว่ายังอยากให้ชื่อช่องเป็นช่องมีนัทเหมือนเดิม เพื่อให้แบบมีความทรงจำของพี่นัทอยู่อะไรอย่างนี้เนาะแล้ว
แล้ว feel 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 ของชื่อช่องอ่ะมีนัดก็จะเป็นแบบ
ก็ อืม เหมือนเรามามีนัดพบปะพูดคุยทุกคนต้องมาดูแบบเออวันนี้มีนัดกันนะ
มีนัดอะไรอย่างงี้ใช่ใช่ใช่
ทุกวันศุกร์วันเสาร์เราเข้ามาดูคลิปเราอะไรอย่างนี้
ใช่
ก็อยากให้เป็นแบบเป็นเชิงแบบว่าเออมีนัดกันแบบนั้นนะคะ
Nice.
อ่ะก็คือนี่คำถามที่แบบ list มาเนาะที่แบบมีคนมาถามดิวนะคะ ก็เดี๋ยวเอาคำถามแรกเลยนะคะ ว่าพี่หายไปทะเลาะกับพี่คิงไหม
คือมันไม่ได้เชิงทะเลาะอะทุกคนก็ตามที่ทุกคนเห็นในคลิปพี่คิงที่เคยลงก่อนที่ดิวจะกลับมาที่เนี่ยแบบว่ามันก็เป็น
อืม
feel เหมือนแบบว่าไม่เข้าใจน้อยใจอะไรอย่างนี้ทุกคนน้อยใจตามภาษาพี่น้องทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรมากปรับความเข้าใจกันแล้วค่ะ
อ่า อืมอืม อ่า
อืม
ก็เหมือน feel ว่าหายไปก็ได้ไปแบบทบทวนคิดทบทวนหลายๆอย่างด้วย
คิดนั่นคิดนี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ได้แบบได้พักด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ
โอเค
กลับมาเนี่ยจะทำคลิปจริงจังแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะกลับมาก็คือทำคลิปจริงจังแล้ว
จริงจัง อืม
ทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะว่าแบบว่าสมมติดิวไม่ลงอย่างเงี้ยวันไหนดิวไม่ลงใช่ไหมก็จะเป็นช่องพี่เปียกกับพี่หยกลงแทนก็คือตารางของบ้านตอนนี้ที่คุยกันเอาไว้ก็เหมือนประมาณว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะต้องมีคลิปทุกคนสามช่องเนี้ยลง
อ่าได้ลงเพราะว่า
ใช่ถ้าเกิดว่า
เขาเรียกว่า
มันเป็นตาราง
มันเป็นตารางช่องนี้ลงพรุ่งนี้ช่องนี้ลงอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าทุกคนกลับมาแบบ
ใช่ใช่ใช่ มีคลิปดู
เอ้ยโซเยอร์กลับมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยได้มีค่ลิปดูได้มีคลิปอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันประมาณนี้ถูกไหม
ใช ใช่ค่ะ
อ่าโอเคอ่ะคำถามต่อไปเขาถามว่าตอนนี้มีแฟนใหม่หรือยังมีแฟนใหม่แล้วเหรอ
ไม่มีคือไม่มีตั้งแต่แรกด้วยไม่มีแบบไม่มีเลยแต่ก็อาจจะมีคนคุยบ้างปะปายแต่ก็ไม่ได้คบค่ะซึ่งตอนนี้ก็คือยังไม่ได้คุยกับใครเลยตอนนี้คือไม่มี
อืม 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 อืม
ไม่มีเลย ไม่เคยมี
อ่ะโอเคคำถามต่อไปถามว่าอึดอัดกับพี่เปียกไหมเพราะว่าเลิกกันไปแล้วแต่ว่าเรายังใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แล้ววนเวียนเจอกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกยังไง
อืม รู้สึกปกติจริงๆอ่ะไม่ได้มีอะไรกับพี่เปียกเลยเว้ยคุยกันปกติด่ากันเหมือนเดิมเล่นกันเหมือนเดิมทำคลิปก็ยิ้มมองหน้ากันตลกเหมือนเดิมไม่มีอุปสรรคในการทำงานหรือว่าความรู้สึกใดๆเลยเพราะว่าช่วงที่หายไปอ่ะก็ปรึกษากับพี่เปียกตลอดนะสมมุติถ้าเกิดว่าทุกรอบแหละถ้าเกิดตั้งแต่ตอนที่เลิกกันไปใช่ไหมแล้วหนูแบบว่าพี่เปียกพี่คิงอ่ะงั้นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ปะก็จะคุยกับพี่เปียกตลอดแล้วเหมือนแบบพี่เปียกเขาเป็นคือเขาเป็นศักดิ์พี่ชายอะเนาะตอนเนี้ย
อืม อืม อืมอืม อืม อ่ะฮะ เออ อืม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 
เขาเป็นพี่ที่แบบว่าคุยได้ทุกเรื่องอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ได้อึดอัดเลยเลยเพราะว่าตอนที่กลับไปอยู่ขอนแก่นก็คุยกันตลอดเลยค่ะ
คำถามข้อนี้จบก็คือไม่ได้มีอึดอัดอะไรกันทั้งนั้นอ่ะสบายใจที่ที่เป็นแบบนี้ตอนนี้
ใช่ สบายใจสุดๆอืม
อ่ะโอเคถามต่อไปทำไมในคลิปถึงไม่มีพี่ฟิกพี่ฟิกบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าพี่ฟิกคือใคร
พี่สนิท
อ่ะพี่สเน็กพี่สเน็กเออ
<laughs> ทำไมถึงไม่มีพี่ฟิกใช่ไหมเพราะว่า
ทำไมถึงไม่มีพี่สเน็กใช่ มันก็มันก็จะมีแหละอ่ะ
ใช่มันก็จะมีแต่แค่ทุกคนหนูเพิ่งทำสองคลิปเองตอนก่อนกลับมาเนี่ยเพิ่งทำแค่สองคลิปเองแล้วก็แบบว่าบางทีพี่ฟิกเขาแบบว่าวันนั้นที่หนูไม่ทำอ่ะเขามีแข่งอีสปอร์ตแล้วมันไปกวนเขาอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้ทำแต่ถ้าเขาว่ายังไงก็ต้องเอาเขามาทำด้วยค่ะ
เออใช่อ่ะ เออ อืมอืมอืม อืมอืม
อืม ไม่มีอะไรเลย
เพราะว่าทำคลิปแบบทำคลิปครอบครัวโซเยอร์เนาะเราก็อยากทำแบบว่าเอาแบบพี่พี่พี่น้องๆเพื่อนๆอะไรมาทำให้แบบว่าให้ทุกคนได้ดูแบบสนุกไม่ว่าจะเล่นเกมกินทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มีอยู่แล้วค่ะสำหรับคนที่แบบถามหาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ทุกคน ใช่ใช่
Nice.
อ่ะคำถามต่อไปเขาถามว่าศัลยกรรมอะไรมาบ้าง
อ๋อทำจมูกแล้วก็จัดฟันค่ะแต่ว่าเหล็กออกแล้วนี่
อืม เออแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ออกเลยอะนานมากแล้วอะ
<laughs> หนูจัดหลังพี่นัทอะ
แต่เนี่ยจัดหลังอะ
ใช่
เสร็จแล้วอะคือแบบเออ
ก็นั่นแหละ ก็ทำแค่จมูก
แล้วเรามีแผนจะทำอะไรอีกปะแบบแบบที่คิดไว้แบบว่าเออหนูอยากจะทำนู่นทำนี่
คิดอะคิดคิดไว้เลยใช่ไหมอยากแก้จมูกอยากใช้กระดูกซี่โครงตัวเองทำอะอยากเอาซิลิโคนออกอะไรอย่างเงี้ยให้มันมีแค่แบบว่าในร่างกายเราอะไรอย่างงี้ใช่
อืม อืมอืม อ่าฮะ โอเค จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงแมวเออเพราะว่าตอนนี้ดิวเลี้ยงแมวเขาก็จะมาถามกันว่าสองตัวนั้นอะแมวใครมายังไงอะไรยังไงทำไมถึงเลี้ยงเออ
อ๋อ ใช่ใช่ อืมชื่อตุ้งจิ๋วเป็นตัวสีดำเป็นแมวพันธุ์ไทยนี่แหละเขาเรียกอะไรพันทางเหรอแมวไทยอะเขาเรียกอะไร
ก็แมวไทยนี่แหละเนาะ
เออก็แมวไทยแมวจรอ่ะทุกคน
เออแมวจร
คือบ้านที่เชียงยืนที่ขอนแก่นอ่ะมันเป็น
อืม
สนามกีฬาใช่ไหมแล้วข้างๆก็จะเป็นเหมือนศูนย์อะไรสักอย่างอะ
อืม
แล้วมันก็มีคนอะเอาแมวมาปล่อย
เอาเอาตุ้มจิ๋วมาปล่อย
ใช่เอาตุ้มจิ๋วมาปล่อยแล้วทีนี้มันก็เดินตอกแตกตอกแตกมาบ้านหนู
<laughs> ตอกแตกตอก
ใช่มันตัวเล็กมากตอนที่หนูเจอมันมันแบบว่า
เหมือนว่าเพิ่งคลอดแต่ว่าลืมตาแล้วแต่ก็โตแล้วพอสมควร
ยัง ใช่เหมือนเหมือนแมวยังไม่หย่านมเลย
อืมอืมอืม
อืมแล้วก็แบบว่าหมามันก็เห่าใช่ไหมแล้วก็ออกไปเจอแล้วพี่หนูก็เลยแบบว่าเนี่ยแบบน่าสงสารมากเลยอะไรเงี้ยหนูก็เลยเก็บมันมาแต่ตอนแรกอะไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงก็คือแบบว่าโพสต์หาบ้านให้มันแล้วแหละใน
อืม อืม
ไอ จี ว่าแบบว่าใครอยากได้แมวไหมอะไรอย่างงี้จะหาบ้านให้
อืมอืมพื้นที่นี้
แล้วผ่านไปหนึ่งวันก็มีคนติดต่อมาจะเอาแมวไปเลี้ยงว่าหนูไม่ให้
แล้ว เลี้ยงไปเลี้ยงแต่แค่วันเดียวเองนะวันเดียว
ใช่เลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วอยากได้แค่วันเดียวก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าก็เลี้ยงง่ายดีนะไม่ได้เลี้ยงยากเลี้ยงแมวก็เลย
อืม
เลี้ยง
Nice.
โอเคคำถามต่อไปถามว่าสเปคก็เหมือนเดิมไหม
สเปคเหมือนเดิมไหมอ๋อเคย
อืมสเปคแบบสเปคของเราเหมือนเดิม
เคยตอบคิว แอนด์ เอ เมื่อนานมากๆมาแล้วใช่ไหมว่าชอบคนแบบหุ่นหมี
อืม อ่าหุ่นหมี
แล้วก็แบบว่าเอาใจใส่ดูแลเก่งนะนี่พี่
แบบพี่เปียกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนนั้นก็ใช่ <laughs> สเปคเหมือนเดิมไหมก็รู้สึกว่าก็ยังเหมือนเดิมนะแต่แบบว่าถ้าเกิดเป็นคนผอมใช่ไหมหนูไม่ชอบคนผอมมากคือแบบว่า
อย่างอย่างพี่หลังไม่ได้
ไม่เออ
ผอมไป
<laughs> ผอมไปมากๆหนู
อ่าหลังไม่ผ่านแล้วใครที่แบบ
หนูชอบแบบมีน้ำมีนวลพอๆกับหนูอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบอยู่ด้วยแล้วเราไม่รู้สึกว่าเราอ้วนหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ชอบชอบก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะ
ผอมเกินไป อืมอืม เออ อ่า เหมือนเดิมโอเคมี
อืม
plan จะ stream ไหมอ๋อเพราะว่าหลายคนเนี่ยรู้ว่าแบบเออเราเราก็เล่นเกมด้วยเล่นคอมด้วยอะไรอย่างนี้
หนูเล่นเกม มีค่ะทุกคนมีแผน stream ในแอปม่วง
มี plan อยากจะ stream ไหม สตรีมเมอร์หรอเป็นอยากเป็นสตรีมเมอร์สาว
อยากเป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่รู้ plan เหมือนกันแต่ว่ามีมีแน่ๆแหละ
เออ เออสตรีมเมอร์หน้าใหม่ อืมคือคืออยากทำแต่ YouTube ก็คือไม่ทิ้งนะ
อยาก ไม่ทิ้ง
ไม่ใช่ว่าแบบว่าเราจะเป็นไปไปเป็นสตรีมเมอร์แล้วทิ้ง YouTube อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ทำทำแค่ช่วงแบบดึกๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เอาช่วงที่ว่างแล้วกันคิดว่าช่วงที่ว่าง
ใช่ใช่ ก็คงจะไม่ได้ทุกวันแต่แบบว่าอยากให้มันแบบมีรายได้หลายๆทางอะเข้าใจไหมใช่ใช่
เออ อ่ะคำถามข้อต่อไปถามว่าจัดการกับความรู้สึกยังไงเวลาเศร้า
ก็
ไหนลองบอกสิ
ตอนที่หนูแบบเจออะไรแปลกๆใน YouTube ใช่ไหม <laughs> เจอเมนต์เจออะไรเงี้ยหนูก็จะออกไปหาเพื่อน
อืม
ไม่นั้นก็รู้หนูออกไปหาเพื่อนบ่อยมากใช่แบบว่าก็จะไปเที่ยวกับเพื่อนไปแบบยิ่งอยู่พัทยาเงี้ยก็จะไปนั่งหาดแบบกินลมชมวิวกับเพื่อนแล้วก็คุยระบายอะไรเงี้ยจริงๆเพื่อนมันก็สำคัญต่อชีวิตในระดับหนึ่งเลยนะเวลาเราเจอเรื่องอะไรแย่ๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้จัดการไงส่วนมากก็มีเพื่อนช่วย
ใช่ใช่ รู้ อืม อ่ะอ่ะ อืม มีเพื่อน
แบบว่าออกไปหาความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
Nice.
คำถามข้อต่อไปถามว่าเล่าเรื่องดราม่าที่เจอ
ส่วนมากอะไม่มีอะไรที่เป็นหนูทำตัวเองเลยนะส่วนมากมันจะเป็นเรื่องคนที่ติดตามมานานมากจะรู้ดีว่าเป็นเรื่องพี่เปียกและส่วนมากพวกที่แซะจะเป็นชายแท้แบบว่า
อืม เป็นชายแท้
เออจะชอบคิดว่า
อิจฉาเปียกหรือเปล่าหรือยังไง
<laughs> จะชอบคิดว่า
จะมาแซะเขาทำไมหรอคะฮะ
อืมถ้าเกิดว่าหนูแบบไปไหนกับเพื่อนผู้ชายบ้างหรืออะไรบ้างเนี้ยก็จะมีแบบว่าเนี่ยคนเนี้ยไม่ใช่เพื่อนจริง
เออ
คนนี้ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่น้องไม่ใช่พี่จริงอะไรเงี้ยก็จะแบบว่า
อืม
feel เหมือนจะเสนอให้ดิวแบบมีชู้ตลอดอะคือจะเม้นแบบ
เออ
เม้นเป็นประเด็นว่าคนนี้คือใครไปด้วยกันทำไมแล้วเป็นเพื่อนกันจริงทำไมต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งนั้นที่คือชีวิตคนเรามันก็ต้องมีสังคมถูกไหมทุกคนมันมันเป็นเรื่องปกติมากที่ผู้หญิงจะมีเพื่อนเป็นผู้ชาย
อืม อืมถูก อืมพี่ยังมีเนี่ยไอ้จ๊อบไอ้จงไอ้จ๊อบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบบางทีแบบนัดไม่จะไปกับคิงหรืออะไรอย่างเงี้ย
โดยที่ไม่คิดอะไร เออใช่แต่แบบว่า
เออใครเพิ่มมึง
พี่ก็ไป เอออ้าว
อ้าว
อ้าว
ก็มีแค่เรื่องพี่เปียกที่แบบแต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็น เอฟ ซี กลุ่มใหญ่นะคือมันจะเป็นกลุ่มเล็กๆที่เขาจะแบบว่าจะมีแชทกลุ่มมีแชทกลุ่มไว้คุยกันเรื่องหนูแค่หนูคนเดียวชื่อกลุ่ม
อ๋อ ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมชื่อกลุ่มอ่ะจะเขียนว่า เอฟ ซี ดิวเปียกใช่ปะแต่ในในในกลุ่มอ่ะมันจะมีแค่เรื่องของหนู
อืม อ่าฮะ
ที่เขาจะแคปลงในกลุ่มว่าเนี่ยวันนี้หนูลง story ไปตรงนี้แต่หนูไม่ได้แท็กเพื่อนคนนั้นใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่มันก็จะไปตามส่องเพื่อนคนนั้นว่าเพื่อนเขาอะลง story สถานที่เดียวกันกับหนูไหมอะไรเงี้ยผู้ชายที่หนู follow อะไรเงี้ย
โอ้โ
อืม
ใช่แต่อันเนี้ยจริงๆอ่ะบางคนอาจจะไม่รู้แต่ก็มีคนรู้เยอะอยู่นะช่วงนึงมันแบบว่าเขามาเม้นแบบแรงมากๆใช่ไหมจนแม่หนูมาตอบกับเม้นใช่ปะแล้ว
ห
อืม
เขาก็ด่าแม่หนูแบบว่าเออเป็นแม่ไงสอนลูกอย่างนี้อะไรเงี้ยเออแบบ
แรงมากอันนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่สมควรที่จะมีสังคมที่ดีได้
หนูน้อยมาก <laughs> ใช่แต่ตอนนั้นก็คือแบบพี่เปียกก็ออกมาช่วยพูดแบบพี่เปียกพี่อาร์ตทุกคนอะออกมาตอบเม้นต์นะหนูก็เลยแบบว่าผ่านมาได้ดีแล้วตอนนี้คือแบบว่า
เออ อืม อันนี้คือเป็นดราม่าที่เจอหนัก
หนักมีแค่เรื่องเดียวคือเรื่องนี้นอกนั้นไม่มีเลย
เออ แต่ก็อย่างว่าสุดท้ายแล้วก็คือเราไม่สามารถห้ามความคิดหรืออะไรได้คือเขาอาจจะอินดิวกับเปียกอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากจะบอกว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนแล้วก็เป็นเป็นการตัดสินใจของดิวด้วยถูกไหมว่าจะทำอะไรกับใครจะไปที่ไหนเพื่อนคนไหนหรืออะไรยังไงน้องก็อยากให้ไม่ไม่อคติแล้วก็ไม่ไม่ไปแซะไปว่าเขาหรือไปตามเขาเขาจะเรียกว่าอะไรแบบเนี้ย
อินมากมาก ใช่ <laughs> มันเรียกว่าคุกคามได้เลยนะเอาจริงๆอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมเอออยากให้เบาๆลงนะคะเรื่องเรื่องแบบเรื่องแบบเนี้ย
อืม
อ่ะคำถามข้อต่อไปคิดยังไงถึงหายไปกลับมาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
คิดยังไงถึงหายไป
คิดว่าเหนื่อยมากกับแบบว่าเรื่องอย่างนี้แหละที่เล่าไปเมื่อกี้แล้วก็คิดว่าแบบว่า
อืมมันก็มีไม่มีส่วนหนึ่งพวกเรื่องคอมเมนต์เรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่แล้วก็คิดว่าแบบว่ามันเป็นช่วงที่รู้สึกว่ามันรับไม่ไหวอ่ะมันแบบว่าตอนนั้นหนูมีปัญหาแบบที่บ้านด้วยที่บ้านแบบมีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็เลยกลับบ้านไปพักนิดนึงใช่
อืม อืม แล้วก็กลับไปพักจริงนะทุกคนที่นัทไม่ได้ทำคลิปด้วยช่วงนั้นคือนัทก็พักเหมือนกัน
ใช่
แล้วนัทก็เลยรู้สึกว่าเออแบบงั้นดิวก็กลับไปกลับไปพักก็ได้อะไรอย่างเงี้ยกลับไปอยู่บ้านกลับอะไรน้องก็บอกว่าเออเพราะว่าน้องขอกลับไปอยู่บ้านนั่นแหละแบบขอกลับไปพักก่อนนะพี่อะไรอย่างเงี้ยเอออยาก
อืม
อยากกลับไปอยู่กับแม่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยอะไรแล้วเราก็เลยบอกว่าเออโอเคได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่พอกลับมารู้สึกไงตอนนี้ happy มากนะเอาจริงๆคือกลับมาแล้วหนูรู้สึกว่ารอบเนี้ยคือรอบที่หนูรู้สึกมีไฟทำคลิปมากทุกอย่างอะคือจะแบบว่าพี่หยกพี่เปียกทำคลิปกันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกสนุกกับการทำคลิปมากขึ้นเพราะว่าคอมเมนต์แบบดีอะเดี๋ยวนี้คือแบบว่าคือทุกอย่างแบบสังคมคอมเมนต์ทุกทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วทำให้เราแบบมีกำลังใจทำคลิปอะ
อืมคือพร้อมพร้อมกับ อืม จอยขึ้น เออ เออ อืมอืมอืม ก็หลายคนไงก็รอการกลับมาของดิวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แล้วหนูก็ชื่นใจมากเลย
อุ้ยหนูก็
แล้วมันก็อยากทำคลิปมากๆอะไรอย่างนี้
ดูก็ชื่นใจ อ่ะคำถามข้อต่อไปก็ถามว่าฟิลเป็นใครไอฟิลเป็นใครเหรอฟิล
เรื่องฟิลก็เหมือนกันแบบว่าโดนแบบว่าเนี่ยเม้นคลิปล่าสุดเลย
ฟิลคือใคร
เออเขาถามว่าดิวมีแฟนใหม่ยังแล้วก็มีเม้นคนนึงมาตอบมีผัวแล้วครับชื่อฟิลอะไรอย่างเงี้ยทุกคนฟิลคือน้องชายดิวคือจริงๆมีศักดิ์เป็นหลานเหมือนที่ดิวเป็นหลานพี่คิงอะ
อืม อือฮึ อืม
แบบว่าเป็นพี่น้องที่ตัวติดด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยอะใช่
อืมเหมือนเหมือนเลี้ยงคู่กันมาอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ก็คือเป็นพี่น้องที่นอนนอนด้วยกัน
เขาเรียกว่าอะไรลูกพี่ลูกน้องไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าใช่
เออลูกพี่ลูกน้อง
ก็แบบแต่ความรู้สึกมันก็เหมือนน้องเราแท้ๆเนาะเพราะมันอยู่ด้วยกันตั้งแต่ตัวกระเปียกเดียวจริงๆอะ
อืมอืมอืม อืม
ไม่ได้เป็นใครไม่ใช่แฟนใหม่ไม่ใช่คนคุยเขาคือน้องชายดิว
แล้วสนิทกับขิมไหม เออสนิทกับขิมไหม
อืม ก็ไปไหนด้วยกันก็บ่อยอยู่นะรู้สึกว่า
อืมกับขิม
ก็สนิทนะแต่ไม่รู้ว่าพูดว่าสนิทอะไม่รู้หนูสนิทกับคิวคนเดียวไหมไงแต่ว่าแบบก็รู้สึกว่าคุยได้ทุกเรื่อง
ก็คุยมีปัญหาก็ปรึกษาอย่างงี้ป่ะอืม
ใช่ก็เริ่มก็เริ่มปรึกษากันแล้วอะเริ่มแบบว่าเจออะไรเจอนั่นเจอนี่คอมเมนต์นี้นี่หน่อยก็เริ่มเอามาคุยกันแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าหนูอาจจะทำให้ขิมสบายใจแล้วไหมอะไรเงี้ยแต่แบบว่า
อืม อืมทำไมคนถึงถามถึงขิมเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเออตอนที่เราไปเกาะล้านไหมล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยเราเราเออคือนัดไลฟ์สดไอจีเนาะก็มีขิมเข้ามาด้วยใช่ไหมคือ
ใช่ ใช่แล้วขิมไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ยคนก็เลยแบบอาจจะกลัวว่าแบบเออเดี๋ยวหนูไม่ชวนขิมคุยขิมอาจจะไม่กล้าคุยกับหนูบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วหลังกล้องอะเราคุยกันเยอะมากทุกคนแบบปกติ
เออ อืม อืม
enjoy สุด
อืม
Nice.
อืมคำถามข้อต่อไปเลยดีกว่าตอนนี้ยังเรียนอยู่ไหมก็ยังกลับมาถามอยู่
ๆตอนนี้เรียนกศนค่ะ
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าอยากแบบว่ามันแล้วแต่คนอะดิวรู้สึกว่าดิวเรียนไปดิวก็โง่อะ
อืม
<laughs> คือคือคือความถนัดคนเรามันไม่เท่ากันใช่ไหมทุกคนแต่ดิวรู้สึกว่าดิวอะสะดวกทำงานแบบนี้เก็บตังค์แบบนี้มากกว่าอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าคือชอบชอบชอบชีวิตแบบนี้เอออยากอยากใช้ชีวิตแบบนี้
ชอบแบบนี้มากกว่าถ้าแบบ คือตอนแรกลองกลับไปนั่งเรียนแบบเรียนจันทร์ถึงศุกร์จริงๆแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่าพอ drop มาอืม
ได้แป๊บเดียว มันมันทำได้แป๊บเดียวจริงๆตอนที่มาเรียนอยู่ที่น่ะ
ใช่คือ drop มาตั้งสองปีแล้วใช่ไหมทุกคนพอกลับไปเรียนรู้สึกว่าเป็นคนกลัวสังคมอะรู้สึกตัวเองเข้ากับสังคมไม่ได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่ชอบสายตาคนมองมาอะไรเงี้ยที่เขาอาจจะรู้จักเราอะไรเงี้ยแล้วหนูก็รู้สึกกลัวก็เลยแบบว่าไม่ไหวอะทำงานแบบเดิมดีกว่าก็เลยลาออกเลย
อืม ทะเลาะกับพี่นัทบ้างไหมหรือว่าอยู่พี่เคยทะเลาะกันบ้างไหม
ถ้า ไม่เคยทะเลาะแต่เคยโดนพี่นัทเทศช่วงหนึ่งช่วงที่ขี้เกียจเป็นคนขี้เกียจมากเมื่อก่อนอะตอนก็อย่างที่บอกตอนเด็กอะทุกคนแบบดิวขี้เกียจทำทุกอย่างอะเก็บห้องทุกอย่างไม่อยากทำงานบ้านไม่ทำเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบตอนที่อยู่บ้านอยู่ขอนแก่นใช่ไหมก็แบบเหมือนมีแม่ทำให้อะไรเงี้ยก็เลยแบบขี้เกียจไม่ทำแล้วก็โดนพี่นัทเทศ
เออ อืม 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 อืมก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็เทศ
<laughs> ใช่ใช่
คือแบบแบบแต่ก่อนเลยก็คือเราเป็นผู้หญิงอะเนาะแบบเราก็แบบเออปัดกวาดเช็ดถูแบบทุกอย่างกินเสร็จก็ต้องล้างต้องอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมก็
ใช่ แต่คือตอนนั้นดิวไม่ทำไงทุกคน
เออเราก็บอกว่ากินเสร็จล้างด้วยกินเสร็จเกะเทขยะเท เศษอาหารก่อนไม่ใช่มาวางแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเทหนักอะหนักอยู่อะแล้วเขาเรียกว่าไงนะทั้งบ้านผู้หญิงก็มีกันแค่เนี้ยคือถ้ามึงกับกูไม่ทำแล้วใครจะมาทำเพราะว่าพวกมันไม่ทำอยู่แล้วพวกผู้ชายอะเออเราก็เทกันอยู่สองคนแบบว่าเออก็คือช่วยพี่ทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราต้องช่วยกันทำอะไรเงี้ยก็มีแบบนี้แต่ถ้าทะเลาะทะเลาะกันหนักๆก็คือไม่มี
ไม่มีไม่เคย
นอกนั้นจะเป็นแบบปรึกษาอย่างเดียวเลยปัญหาชีวิตความรักเอ่ออะไรก็แล้วแต่เงี้ยก็จะปรึกษากันใช่ก็ไม่มีทะเลาะกันเลย
ใช่
Nice.
ไม่ไม่มีละคำถามที่ลิสมาใช่หมดละแต่แต่มีอะไรอยากจะเล่าให้แบบคนดูฟังว่าล่ะเขาอาจจะคิดถึงนะเขาอาจจะดูแบบอยากดูคลิปนี้นานๆมากเออ
หมดแล้วใช่ไหม อืม อืมไม่ออกเลยนึกไม่ออก
อืม ไม่นึกไม่ออกก็ไม่
<laughs> นึกไม่ออกเลย
ก็ไม่มีแล้วแหละถ้างั้นอ่ะ
เพราะมันเป็นเล่ามันตอบไปหมดแล้วไงเรื่องที่อยากเล่าให้ทุกคนฟังตลอดเวลาที่แบบหายไป
เออ อ่า หายไป อืม
สี่เดือนห้าเดือนครึ่งปีอะแบบว่าหายไปแล้วแบบจริงๆอะมันก็มีแบบคนน่ารักเยอะมากเลยนะที่แบบว่าเออหายไปแบบสบายดีไหมสภาพจิตใจเป็นไงบ้างนั่นนี่นี่อะไรเงี้ยตอนนี้ก็อยากบอกว่าหนูสดใสแล้วเหมือนเดิมเลยมีกำลังใจทำคลิปด้วยอืมตอนนี้ก็
อืม อืม อืม
happy สุดๆ เพราะว่าเจ้าเพราะว่าเจ้าทำอย่างนี้
อย่างนี้โอเคก็หมดน่าจะหมดแล้วคำถามที่แบบว่าทุกคนส่วนใหญ่อยากรู้แล้วก็พี่ก็แบบถามไปด้วยแล้วก็คิดไปด้วยว่าเอ้ยมีใครจะอยากรู้อะไรอีกไหมเผื่อจะถามเสริมเข้าไปก็ไม่น่ามีแล้วปะเพราะว่าบางอย่างเราก็บอกไปแล้วซะส่วนใหญ่เนาะไม่ว่าจะเรื่องของช่องนี้จะเป็นยังไงต่อเปลี่ยนชื่อช่องไหมเออใครจะมาทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแล้วจริงๆแล้วคือช่องนี้ก็จะมีหลังเข้ามาทำด้วยซะส่วนใหญ่
อืม ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่ก็ไปเป็นแบบพี่หลัง
เออเผื่อดิวอาจจะเหงาแบบเป็นเป็นพิธีกรในการคุยพูดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเป็นหลังเข้ามามาช่วยมาเสริมอ่ะเดี๋ยวให้ดิวปิดคลิปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวยังไงดิว
อืม ก็ต้องปิดทุกคลิป
ต้องเออซ้อมไว้ใช่คือที่ผ่านมามันเป็นพี่ตลอดไม่ว่าจะเปิดจะปิดอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือยกหน้าที่นี้ให้ดิวแล้วเดี๋ยวพี่จะเป็นแบบว่าแขกรับเชิญที่เตรียมตัวจะไป <laughs> เตรียมตัวจะไปเอาเร็ว
โอเค โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ
อืม
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามครอบครัวเซเยอร์ทุกคนนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย